เมื่อก่อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองจะเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะว่าร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกทรุดโทรมมากเกิดจากการที่เราต้องดูแลลูกค้านะคะบางครั้งเราจะปล่อยให้เด็กมาต้อนรับลูกค้าก็ไม่ได้เราก็ต้องออกมาเองบ้างก็อาจจะเจอฝุ่นเจอแสงแดดนะคะก็จะเป็นปัญหาสำหรับเรา มันก็จะมีผลเสียกับงานของเราค่ะไม่ว่าจะการต้อนรับลูกค้าได้ไม่เต็มที่ด้วยแล้วก็ดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะการสั่งงานอะไรก็รู้สึกอุ๊ยทำไมเรารู้สึกอารมณ์เราไม่อยู่กับที่นะคะทานมานี่ก็น่าจะเข้าประมาณเดือนที่4ที่5แล้วนะคะตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ด้านแบบว่าผิวพรรณนะคะที่รู้สึกได้เพราะว่าเจอเพื่อนๆทักบ่อยนะคะว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกดูดีขึ้นจังเลยมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอหรือว่าจะอาจจะเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะแนะนำได้เลยว่าสินค้าตัวนี้ดูแลสุขภาพได้ดีมากๆ